พร้อมแล้วบอก
เอาแสงหมดแสงหมดแล้ว
เดี๋ยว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 
นึกนึกชื่อคนที่จะให้ก่อนนะลูกจะได้ไม่ติด
หนูเอาไอ้นี่ไปใกล้ไหมอ่ะ
อ่ะ นึกนึกชื่อคนที่นั่นก่อนว่าว่าจะให้ใครแล้วก็เดี๋ยวมอบมอบให้ใครอะไรเงี้ยจะได้ไม่
พูดก่อนก็ได้
จะได้ไม่ติดไงเดี๋ยวน้องลืม
โทษนะหลุดนะครับ
นึกก่อนก็ได้ลูก
ข้างหลัง
ใครบ้าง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 
ขอบคุณครับ
มันไม่โฟกัสวะ เฮ้ย low battery อ่ะพร้อมเดี๋ยวจะ low แบตแล้วนะ
อ่ะมา อ่ะ
พร้อมนะห้าสี่สามไป
หงหยก AF10 นะคะ ก็รับคำท้าจากพี่ Tao AF8 นะคะ วันนี้มาทำ Ice Bucket โหหนักมากโอ้ยยกไม่ไหวค่ะเดี๋ยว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  ต้องมีคนเทให้ได้ไหมอ่ะ
เอา
หาคนเท
มา เอามาเทไหมเทไหมให้พี่เป้า
นันมาเทหน่อย
นานนานมาเทยกไม่ไหวยกไม่ไหว
เอาใหม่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 เริ่มใหม่พูดใหม่
บอกว่าให้ใครด้วย
เทเทเทให้น้อง
อ๋อท้าตอบพูดเลยเหรอ
เออ แล้วค่อยสาดแล้วก็เพิ่มบริจาคก็ได้สิบห้าวิไงเดี๋ยวมันไม่ทัน
โอเคนะ ห้า สี่ สาม สอง
ค่ะหงหยก AF10 นะคะ รับคำท้ามาจากพี่ Tao AF8 นะคะ วันนี้ก็จะทำ Ice Bucket แล้วก็บริจาคด้วยนะคะ ขอท้าต่อไปยังพี่เชนธนานะคะ พี่ไอ AF9 แล้วก็พี่แนน AF10 ค่ะ เก่งก็เท เอาแบบ เฮ้ยจริงเหรอ
ช้าช้า เก่งไหวปะลูก
ยกไม่ไหวพี่ยกไม่ไหว เอาเลย
เอาไหมคะ
ไม่เอาอะไรคิดนั่น
เอายัง เฮ้ยลืมถึงเอลซ่าเลยอะ เอลซ่าเอายัง เอายัง
ไป ไป
หนาวไหม
อืม
เอาลูก